พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
กรรมคือการกระทำ ดีชั่วทางกายวาจาใจต่างหาก ผลจริง คือความสุข ทุกข์ที่ได้รับกันอยู่ทั่วโลกกระทั่งสัตว์ ผู้ไม่รู้จักกรรม งานแต่ทำคือหากิน สัตว์หากินหาอยู่ทางหาได้อยู่ทางศาสนาเรียกว่ากรรมของสัตว์ สัตว์ก็ไปหากินไปวันวัน แล้วก็ว่าเรียกว่ากรรมของสัตว์ทางศาสนาว่าอย่างนั้นแต่ที่จริงไม่ใช่ของบุคคล และผลกรรมของสัตว์ของบุคคล ควรมีเมตตาสงสารในสัตว์ทั้งหลายซึ่งมีความเกิดแก่เจ็บตายเช่นเดียวกับเรา อย่าตมาฆ่าสัตว์มามากมายไม่นึกแบบนี้เลย สนุกดีฆ่าสัตว์สนุกดี แต่ก็นึกมั้งไหมว่าเขาสัตว์นั้นเกิดแก่เจ็บตายเช่นเดียวกับเรา ไม่มีอะไรยิ่งหย่อนกว่ากันได้เลย
สนับสนุนโดย น้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง